สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลอโรฟิลล์แอปเปิลเพิ่มผักรวม 10 ชนิด นี่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ น้ำหนักสุทธิ 20 กรัม ราคา 39 บาท ซื้อจากเซเว่นนะครับ ส่วนประกอบภายในซองคลอโรฟิลล์ ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ผงแอปเปิล ผงมะนาว ผงอัลฟัลฟา ผงน้ำต้นอ่อนข้าวสาลี ผงต้นหอมญี่ปุ่น ผงกะหล่ำปี ดูส่วนประกอบเพิ่มเติมใต้คลิปได้นะครับคลอโรฟิลล์แอปเปิลแบบนี้นะครับ ชงง่ายๆนะครับ ชงง่ายๆในน้ำเย็น คราวนี้เราก็จะชงให้ดูเลยนะครับคลอโรฟิลล์แอปเปิล1ซอง 20 กรัมนะครับ น้ำเย็น 200 ml วิธีทานนะครับ ดื่มวันละ1ซอง ดื่มน้ำตาม 1-2 แก้วคลอโรฟิลล์แอปเปิลผลิตโดยบริษัทโพสเมดิก้าไลฟ์เทคจำกัด เขตคันนายาว กรุงเทพมหานคร ประโยชน์และข้อดีของคลอโรฟิลล์แอปเปิลช่วยขับของเสีย สารพิษออกจากร่างกาย ช่วยเรื่องการขับถ่าย ช่วยทำให้ผิวพรรณสดใส ช่วยเร่งผมหนาดกดำเงางาม ข้อควรระวังนะครับ เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลอโรฟิลล์แอปเปิลเพิ่มผักรวม 10 ชนิด ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ